สลามอะลัยกุม สวัสดีครับ KruPeeBangL จะมารีวิวการต่อใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ 5 ปี อันนี้อัปเดตจากปีที่แล้วเนาะ อัปเดตตอนนี้ 2017 มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงมีครับ นั่นคือเรื่องของการ ช่วงเวลาที่เปิดให้ไปทำ อันนี้ผมพูดถึงข้อมูลเป็นเบสที่กรมขนส่งจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเปิดให้ไปต่อใบอนุญาตขับขี่เนี่ยทุกวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์อันนั้นของเก่าและโละทิ้งไปหมดเลย แล้วก็ต้องมีการอบรมอะไรอย่างนี้ด้วย นั่นคือความสำคัญของการที่เราต้องจัดแจงเวลาให้ดีนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้สามารถที่จะไปทำได้ทุกวันแล้ว จันทร์ถึงศุกร์เลย แล้วก็ในแต่ละวันก็มีถึง 2 รอบด้วยกัน รอบ 9:30 แล้วก็รอบบ่ายโมงครึ่งนะฮะ ใครสะดวกช่วงไหนก็ไปช่วงนั้นได้นะครับ หลักฐานก็เพียงแค่นำใบขับขี่ของเก่าบวกกับบัตรประชาชนเท่านั้นเองก็สามารถที่จะต่อใบอนุญาตขับขี่ได้แล้วสำหรับกรณีของผมเนี่ยผมเสียค่าธรรมเนียมไป 600 บาทนะครับ แล้วก็บวกกับอีก 50 บาท ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะฮะ ก็ราคาปกติเนาะ อันนี้รู้สึกว่ายังคงเท่าเดิม แล้วก็เมื่อเราไปแล้วเนี่ยไปยื่นอะไรนะกรอกข้อมูลนิดนึงแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าห้องไปแล้วก็อบรม ซึ่งเขาจะให้ดูวิดีโอเหมือน VD ทัศน์หรือ VTR อะไรประมาณนั่นแหละนะฮะ ซึ่งได้ข้อมูลความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะ เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันจะบอกตรงนี้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้ถนนร่วมกันนะฮะเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใช้ถนนเนี่ยโดยที่ไม่ไปเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แล้วก็อุบัติเหตุจะได้ลดลงด้วยนะครับ ซึ่งจากวิดีโอตรงนั้นเนี่ยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวก่อนนิดนึงคือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราขาดใบอนุญาตขับขี่นะถ้าเกิดว่าขาดเกิน 1 ปีเนี่ยจะต้องสอบข้อเขียนเพิ่มด้วย หมายถึงว่าต้องสอบข้อเขียนใหม่เลยเหมือนเสมือนว่ายังไม่เคยทำมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใบขับขี่ขาดเนี่ยควรที่จะต้องไปรีบทำนะครับ ต้องรีบทำอย่าให้ขาดเกิน 1 ปี ถ้าเกิดเกิน 1 ปี ขั้นตอนมันก็จะเยอะมากกว่านั้น แล้วก็ถ้าเกิดเกิน 1 ปีเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องไปรอบเช้าเท่านั้น รอบบ่ายจะไม่มีนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องอบรมแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะต่อครั้งแรกหรือกี่ครั้งแล้วก็แล้วแต่ก็ตามนะฮะมาดูในวิดีโอนะครับก็บอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับ 95% เนี่ยเป็นความผิดพลาดของคนขับคนขี่นั่นเองไม่ใช่ความผิดพลาดของเครื่องยนต์ใดๆนะฮะแล้วก็ตามสถิติเนี่ยปี 2555 เนี่ยเมาแล้วก็ขับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยอยู่ลำดับที่ 4 ของการเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าดื่มแล้วขับนะฮะส่วนอันดับต้นๆอย่างอื่นเนี่ยก็คืออยู่ที่ความประมาทแซงซ้ายแซงขวาอะไรประมาณเนี่ยนะฮะคือสรุปแล้วเนี่ยอยู่ที่เราทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีสติในการขับขี่รถเนี่ยเราก็จะช่วยลดอุบัติเหตุได้มากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เขาบอกให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าให้เห็นภาพว่าเฮ้ยความอันตรายเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราขับรถในเมืองปกติก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือจดโพยเอาไว้ เหมือนนั่งเลคเชอร์อะไรเงี้ย มันเป็นความรู้อะเนาะก็คือถ้าเกิดเราขับรถเนี่ยในความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับเอารถเนี่ยไปอยู่บนตึกชั้น 5 แล้วก็ปล่อยลงมา นั่นแหละเวลารถชนอ่ะความร้ายแรงจะประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็ตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่ในเขตกทมหรือว่าพัทยาเนี่ยนะครับควรจะขับให้ได้ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรถยนต์อันนี้ถือเอาเป็นรถยนต์ปกติก็แล้วกันถ้าเกิดว่าเป็นรถบรรทุกหรือว่า รถบรรทุก อะไรนะสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงมาอีกถือว่าเอารถยนต์ปกติก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าอันนี้คือเราทั่วไปใช้ในการขับขี่เนาะถ้าเกิดในกรุงเทพหรือพัทยาเนี่ยต้องคงความเร็วที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นนอกเขตก็เร็วขึ้นมาได้หน่อยคือ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูสถานการณ์ด้วยกันแล้วกันถ้าเกิดว่า ขับขี่ไม่ถูกต้องตามกฎจราจรอะไรเนี่ยก็คือปรับ 1,000 บาทนั่นเองเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราขับขี่เนี่ย20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าช้ามากๆนะระยะเบรกของความเร็วตรงนี้เนี่ย มันคือ7เมตร20 กิโลเมตรเนี่ยช้ามากนะกว่าเราจะแตะเบรกเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าความเร็วปกติความเร็วปกติประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยระยะเบรกจะอยู่ที่54 เมตรนะครับระยะเบรกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้ตัวเองว่าเราจะเบรกตรงไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นจะต้องมีความ ชำนาญเชี่ยวชาญนิดนึงใครที่เป็นมือใหม่แล้วก็ต้องทดลองต้องฝึกหัดเยอะๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยไอระยะเบรกมันก็เพิ่มขึ้นตามความเร็วถ้าเกิดเรายิ่งขับเร็วระยะเบรกมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเราเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราต้องเหยียบเบรกกระทันหันเนี่ย มันก็จะเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่ไม่เร็วถือว่าปลอดภัยแต่ว่าถ้าจะขับขี่เร็วก็ต้องดู สถานการณ์ด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมีรถมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะมีความเสี่ยงอะไรยังไงบ้าง บางครั้งเนี่ยเราขับขี่รถเนี่ยถูกต้องแล้วแล้วก็ไม่ประมาทแล้วระมัดระวังมากๆแล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าบนถนนยังมีคนอื่นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอุบัติเหตุไม่ได้เกิดจากตัวเราแต่อาจจะเกิดจากคนอื่นก็ได้ที่มาชนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่างมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็สำหรับเรื่องของแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเนี่ยเขาจะดูอะไรยังไงก็คือถ้าเกิดว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเนี่ยนะ50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าเมาแล้วถ้าเมาแล้วก็ขับเนี่ยก็จะมีโทษจำคุก1ปีหรือว่าปรับ 5,000 ถึง 20,000 บาทหรือว่าอาจจะถูกพักใบอนุญาต6เดือนหรือไม่ก็อาจจะถูกเพิกถอนใบอนุญาตเลยก็คือจะยึดไปเลยถ้าเกิดว่าเมาแล้วขับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอย่างร้ายแรงนะฮะแต่ในทางปฏิบัติก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันมีเงื่อนไขอะไรที่ เพิ่มเติมอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนขับเท่านั้นผู้โดยสารก็ห้ามดื่มเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยกันเตือนทุกคนห้ามดื่มถ้าเกิดจะเดินทางไกลจะขับรถไอ้เรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์ก็คือสมมุติในเรื่องของการอดนอนเราพักผ่อนไม่เพียงพอถ้าเราอดนอนมากกว่า17ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเทียบเท่ากับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็มีปริมาณแอลกอฮอล์ในสายเลือดเนี่ย50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้ว
Oh no!
นั่นหมายความว่าการตัดสินใจอาจจะช้าลงเพราะว่าสติสัมปชัญญะเนี่ยไม่อยู่ครบ 100% แล้วถ้าเกิดอดนอนมากกว่า1วันหรือว่า24ชั่วโมงก็คืออันนี้คือแน่นอนว่าปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอหรือว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันง่วงจริงๆทำไงก็คือเขาจะมีทิปอยู่นิดนึงก็คือว่าการขับรถระยะไกลโดยเฉพาะอย่างนี้นะการขับขี่รถในทางไกลเนี่ยทุก2ชั่วโมงควรจะพักเบรกสักครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการพักเครื่องยนต์พักตัวเองด้วยหรือว่า150กิโลก็ควรที่จะพักครั้งหนึ่งดื่มกาแฟดื่มน้ำล้างหน้าเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยโอเค คร่าวๆประมาณนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้อยากจะไปต่อใบขับขี่เนี่ยไม่ต้องรอวันจันทร์พุธศุกร์ละไปได้ทุกวันเลยแล้วก็มีแค่2รอบอ๋อเมื่อก่อนมี3รอบเนาะก็คืออันนี้รอบน้อยลงแต่ว่ามีทุกวันเช้า 9:30 บ่าย บ่ายโมงครึ่งติดไป2อย่างอ๋อ3อย่าง <laughs> ใบขับขี่ของเก่าบัตรประชาชนแล้วก็จำนวนเงินนะครับไม่มั่นใจอะไรไงก็โทรสอบถามที่กรมขนส่งได้ที่จังหวัดที่ท่านอยู่นั่นแหละนะครับวิดีโอนี้เนี่ยเขาตบท้ายด้วยกลอนที่มันคล้องจองกันเท่มากเลยแต่ผมจดไม่ทันเขาบอกว่าประมาณว่ามือบังคับรถ บังคับใจจำไม่ได้ว่าคืออะไรคือหรือว่าคนบังคับใจหรือเปล่าไม่รู้นะมือบังคับรถจิตบังคับใจหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้จดไม่ทันขับขี่ปลอดภัยถ้าไม่ประมาทอีกทีหนึ่งมือบังคับรถจิตบังคับใจขับขี่ปลอดภัยถ้าไม่ประมาทขอบคุณสำหรับการติดตาม วันนี้ไปละสวัสดีครับสลามุอะลัยกุม Bye take care. Thank you very much for watching. Don't forget to click like, subscribe and share.